ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แต้วเผยภาพคุณพ่อสุดเท่ ต้นโผเมนต์แฟนๆกระหน่ำถูกใจ จากกรณีที่นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์สูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์ภายหลังประสบอุบัติเหตุเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา จนต่อมาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนในวงการบันเทิงรวมแสดงความเสียใจจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต้วได้รำลึกถึงคุณพ่ออีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพครั้งที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ พร้อมระบุข้อความว่าไปเก๊กหล่ออยู่ที่ไหนน้า อดีตแฟนหนุ่มต้นอาร์สได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหัวใจสีขาว ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดหัวใจจนติดท็อปเมนต์ของภาพ